ก็คือตอนแรกมันก็เหมือนกับว่าการที่เราเดินคนเดียวเนาะและยังไม่ได้พบปะเพื่อนฝูงที่เป็นสมาชิกกลุ่มเดียวกันนะคะมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราเดินอยู่คนเดียวหรือเปล่าแต่หลังจากได้เข้ากลุ่มแล้วได้พบกับนักจิตแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเพิ่มความมั่นใจเพิ่มขึ้นและมีการแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะที่ได้รับการรักษายังไงได้รับการดูแลเอาใจใส่ยังไงกับผู้คนรอบข้างแล้วก็การดูแลการเอาใจใส่ของคุณหมอคุณพยาบาลมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออการมีกลุ่ม มีเพื่อนที่แชร์ประสบการณ์ด้วยกันมันก็เพิ่มความมั่นใจแล้วก็ ทำให้เรามีความสุขเพิ่มมากขึ้น
ก่อนเข้านะคะก็หวังว่าแบบจะได้พบเพื่อนๆค่ะที่เป็นโรคร้ายเหมือนกันอยากแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนค่ะแล้วก็หลังจากที่คุยกับเพื่อนเพื่อนแล้วคือเราได้ประสบการณ์แบบคล้ายๆกับว่าการรักษายังไงเราจะฮีลใจตัวเองยังไงอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะให้ผ่านการรักษาไปให้ได้แล้วก็เราได้กำลังใจจากเพื่อนเยอะเลยค่ะจากแนวคิดของเขาว่าเขาเอากำลังใจมาจากไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนที่จะเข้าเหรอคะ ตอนแรกก็กังวลนิดหน่อย ตอนหลังก็เข้าไปแล้วก็โอเค ได้ความรู้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆ จากคนที่เขาได้รับการรักษาก่อนเรา ก็ได้แชร์ประสบการณ์ เราก็จะได้ทำตามอย่างพวกรุ่นพี่ที่เขามารับการรักษาก่อนเรา เราก็จะได้ทำตามคำแนะนำการกิน การให้ยาครั้งต่อๆไปจะได้ราบรื่นขึ้น
มะเร็งเหรอคะเขาแพ้ความสุขไงคือในเมื่อเขาแพ้ความสุขเราก็อย่าเครียดในเมื่อเป็นแล้วรักษาได้เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการทางการแพทย์ดีมาก โดยเฉพาะยิ่งเรามาที่โรงพยาบาลเครื่องมือทันสมัย แล้วมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดคือจากที่เราฟังประสบการณ์จากคนรุ่นเก่าๆที่ว่าเวลามารักษากระบวนการขั้นตอนการรักษาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอย่างไรแต่พอเราได้ประสบพบเจอกับตัวเองแล้วเรามีความรู้สึกว่า เออเรามั่นใจในกระบวนการรักษาแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในวิธีการรักษาของคุณหมอมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าคลายความกังวลจากที่เคยกังวลตั้งแต่ครั้งแรกๆนะคะมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแล้วก็ มะเร็งถ้าเราเครียดมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าจมอยู่กับความทุกข์เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจแล้วก็ปลอบใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าณตอนนี้มันผ่านมาได้ครึ่งทางแล้ว มันก็ทำให้เราเริ่มมีความสุขกับมันนะคะมันไม่ได้ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเป็นก็รักษา ตรวจพบเจอยิ่งเป็นความโชคดีนะคะเขาเรียกว่าความโชคดีในความโชคร้ายมันทำให้เราถ้ารักษาเร็ว ก็จบเร็วเจอเร็วรักษาเร็วหายเร็วค่ะเราจะไม่ต้องไปท้อแท้กับมันนะเมื่อเป็นแล้วเราก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้อย่างมีความสุข